น้องเอ้ยเบิ่ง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 ฟันสิงโตเนาะดอกเศษฟันสิงโตพี่น้องเอ้ย
เออ
มันแฝดแล้วน่ะนึงเป็นจังซี่
เออแฝดหลายแฝด
ปาด ปาดโอ้ย
พี่กับแม่นพี่จุ่มลึง
โอ้ยก่อนี่แม่ก่อเดียวพ่อเลยผู้ใดสิไปแกงอ้อมมา
นี่แหละเสียวออมให้ลุงแมว
เนาะ ปาด
เอาให้นางก่อน
โอ้ย หึ คักเถอะหึ
เอาให้นางกัน
เดี๋ยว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 
ทายไว้
ไอ้ยะ มันคืองามแต่พี่น้อง อันพักตอดตอดนี่นะพัก หอมฝรั่งนี่เนาะอัน เดี๋ยวสิลงซื้อให้พี่น้องเด้อคลิปนี้ อันพักเอาพักเอาพักพักหอมพักหอมพักตอดตอดเนาะเออเขาเอิ่นพักอีหยังฮือภาษาแดนก็เลยลืมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาเบิ่งเอาพี่น้องงามบ่แต่ว่าจับบ่ได้เด้อขั้นขั้น ต้อง ใส่ถุงมือเนาะ เอามีดตัด เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ต้องหาถุงมือหนาๆมาเด้อถุงมือบ่หนานี่ก็ปากขั้นขนาดเด้อพี่น้องค่ะ SL ก็เอามาฝากเด้อกินได้เด้อค่ะเนาะเออ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้ อืมอืม มันสิตอดเนาะพี่น้องอืม อืม อืมต้นของเขา ต้นของเขาเนาะ อืม เห็นบ่ค่ะ งาม งามค่ะพี่น้อง